สวัสดีค่ะ บ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะคะ วันนี้ อากาศดียามเย็น พาทุกท่านเยี่ยมชม สวนน้อยหน่า ด้วยที่ความแห้งแล้งเกิดขึ้นเราก็ต้องใช้น้ำบ่อช่วย ไม่ใช่คนสวนนะคะ นั่นเจ้าของสวน เจ้าของสวนสองคนช่างขยันเหลือเกิน บ้านไม่เข้าอยู่แต่สวน น้อยหน่านะคะ อันนี้ เอ่อ ได้เก็บผลผลิตไปแล้ว สามลูก หวานมากนะคะ น้อยหน่า โอ้ มีแตงโมมาโผล่ตรงนี้ด้วยจ้า ข้าวโพดก็มี เป็นการ ทำเกษตรแบบผสมผสาน มะม่วงที่สวนตอนนี้ก็ หมดแล้ว ทั้งกินหมด แจกหมด แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยค่าปุ๋ยขายหมด นะคะ เราอยากได้ให้เต็มทุกพื้นที่ ไม่อยากให้มีที่ว่าง เดี๋ยวจะไปเอาขนุนมาลง คันมือ สงสัยจะได้ตังค์ เกี่ยวกันไหม ไม่เกี่ยว หัวข่า อ้อ เรามีแก้วมังกรด้วยจ้ะ แก้วมังกรก็ พาดพาดพิงพิง เขาก็เกิด เกิดไปเกิดมา เขาก็ติดลูก อ๋อ ไหนล่ะ นี่ไง เห็นไหมคะ ทีแรกก็ สางออกสางออก เอาไปเอามาพาดพิงไว้ ก็มีผลผลิตให้เราได้ชื่นชมมาอีก หนึ่งลูก ทับทิม ดูจากสภาพรวมๆก็คือมัน มันแห้งแล้ง มันแห้งแล้งจริงๆนะคะ อยากให้ฝนตกลงมา เขาก็จะได้เย็น ขึ้นมา เรายังร้อนเลยใช่ไหมคะ ต้นไม้ก็ร้อนเช่นกัน ฟักทอง แตงไทย แตงโม สนใจก็เชิญเยี่ยมชมสวน คุณแม่วารีได้นะคะ บ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มยินดีต้อนรับทุกท่าน นู่นไกลๆ สวนแตงโม แตงโมก็เหี่ยว นู่นระบบสปริงเกอร์ กล้วยก็เหลือนิดๆหน่อยๆไป ประปราย อันนี้คือ ต้นมันอ้อน รู้จักไหมคะ มันอ้อน เอามาแกง ใส่หมูใส่กะทิ โอ้แซ่บหลาย อันนี้ คุณยายทองดี ท่านชอบ ท่านชอบปลูก แล้วก็เอาไปแกงให้ลูกหลานได้ ได้กินเป็นประจำ มะเขือ ก็ถือว่า มี การปลูก พืชผัก เยอะพอสมควรในสวนของเรา ถ้าได้น้ำฝนลงช่วยคงจะดี พุทรา เสียงน้ำ เห็นไกลๆก็คือสวนแตงโม เดี๋ยวจะพาไปเก็บแตงโม วันนี้เราจะพาไปเก็บแตงโม มะเขือเพิ่งลง อันนี้ที่เห็นเรา ทำไว้แบบนี้คือเราจะปลูกผักสวนครัวเพิ่ม ผักสวนครัว เสาวรส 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 ดูความแห้งของดินที่เขตพื้นที่บ้านเรา แห้งแห้ง แห้งแบบจริงจัง ไม่รู้จะทำยังไงให้ฝนตก จ้างมาสามสิบก็ไม่มาห้าสิบ ปล่อยๆ หนึ่งร้อยไม่ตกเลย ไม่เข้าใจแล้ว ต้นไม้แห้งแล้ง อันนี้คือ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบม่วง อุ๊ย หัวชน แต้ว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  มดแมงหนอนเหนินก็เจาะกินแทะเล็ม สารพัด บ่งบอกถึงว่าที่สวนเรานั้นอุดมสมบูรณ์จริงๆ และที่สำคัญมากที่สุดก็คือเราจะไม่ใช้สารเคมีแม้แต่นิดเดียว เนื่องจากว่าทั้งหมดทั้งสิ้นที่เราทำขึ้นเรารับประทานเอง อยากได้ผลผลิตเยอะก็อยากได้ อยากได้ลูกใหญ่ก็อยากได้ อยากให้ดกสวยงามก็อยากได้ แต่ก็ต้องเลือกเอาว่าเราไม่ฉีดยาฆ่าแมลง เราไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นทุกกรณี เราก็ต้องยอมรับว่าได้เท่านี้ แค่ที่มีอยู่แค่นี้ก็กินไม่ทันแล้วจ้า บ้านน้อยหลังนี้ แม้แต่พริกเราก็ยังมี อันนี้มีแค่สองต้นนะคะ แต่แบบกินได้ตลอดเลย ไม่ต้องซื้อพริกกิน ปกติจะต้องไปร้านค้าซื้อพริกห้าบาทสิบบาทมาเรื่อยๆ ในตู้เย็นคือขาดพริกไม่ได้ แต่พอเรามีพริกเป็นของตัวเอง เราก็ชิวๆ จวดจวด อันนี้อยากเผ็ดมาก เผ็ดน้อยเราก็มีนะคะ เผ็ดน้อยก็คือ ใส่แค่สองสามเม็ด เผ็ดมากก็ตามใจเราเลยพริกเผ็ด พริกเผ็ด พริกเผ็ด อ๋อ บ้านน้อย บ้านน้อยหลังนี้ ทีวี อุปกรณ์ครบครันทันสมัย เยอะแยะไปหมด เยอะแยะ อ่า ทองแดง ทองแดงมาเป็นเพื่อน มาอยู่เป็นเพื่อน อันนี้ก็ให้เขามาช่วยเกลี่ยดิน รถเบนซ์ ตึง มะนาว มะนาวของที่สวนนะคะ ก็จะมีหลายพัน อันนี้ถามว่าสงสารไหมสงสารนะคะ ปกติเขาจะดูสวยงามสดชื่นกว่านี้ แต่อันนี้คือแบบไม่ไหวแล้ว แม้แต่เรายังต้องเปิดแอร์นอน มันร้อน ดูค่ะ อุ๊ย อันนี้ก็เก็บได้ ตึง มันเหลืองแล้ว อืม อันนี้เป็นเลมอน อันนี้ อันนี้คือเขา เขาจะมีกลิ่นหอมที่ผิว เนี่ย หอมมาก น้ำเยอะนะคะ เลมอน หิวส้มตำเลย แตงโม ส้มโอ มะม่วง ดูสิว่ามันแห้งแล้งแค่ไหน ส่วนอันนี้เขาเรียกว่ามะนาว อ๋อ ไม่ได้ถือตะกร้ามาด้วย หอมนะคะ หอมจริงๆ อ่า วันนั้นเผลอเก็บ ไม่เผลอเก็บหรอกตั้งใจเก็บแหละ แต่เอาใส่รถไว้ ก็เอ๊ะ มันได้กลิ่น มะนาวมาจากไหนนะ ก็เลยหันไปเจอ อ๋อ มะนาวที่เราเก็บมา ลืมเอาลงจากรถ หอมกลิ่นมะนาวมาก ตอนนี้ก็หอมกลิ่นมะนาวจนทำให้หิวส้มตำ แซ่บหลาย ส้มตำ อร่อยแซ่บเวอร์ ดูแห้งแล้ง ขอฝนหน่อยค่ะ ขอฝนหน่อยค่ะ อยากได้ฝนค่ะ ลูกเล็กลูกใหญ่ ลูกเล็กลูกใหญ่ ลูกใหญ่ไม่มีเม็ด น้ำเยอะ หอม ธรรมชาติล้วนๆ ธรรมชาติล้วนๆ บ่อน้ำ ดูว่าแห้งแค่ไหน ดูได้จากบ่อน้ำ น้ำจะไม่เหลือแล้วค่ะ จากก่อนหน้านี้ น้ำปริ่มขอบสระ สะพานอันนี้คือปริ่มกับสะพาน ตอนนี้คือเหลือเท่านี้จริงๆแล้วก็จะต้องเอาชูดขึ้นไปรดน้ำต้นไม้ รดแตงโมด้วย คือเขตบ้านเราฝนไม่ลงจริงๆ อันนี้อยากให้ฝนตกมากๆ สงสารต้นไม้ สงสารปลาในบ่อด้วย มะขามเทศ ต้องตัดกิ่งแล้วก็ เขาก็จะแตกยอดไปเรื่อยๆตุ๊บตุ๊บ บ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์ม ยังไงพวกเราชาวบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มก็ขอกำลังใจ จากพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ เข้ามา ชื่นชมเข้ามาติชม และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์ม ด้วยนะคะ ฝากกด แชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe และที่สำคัญเลยก็คือฝากติดตามบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์ม ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ